เด็กหนุ่มครับผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วมีใจชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก สโมสรของประเทศอังกฤษ แมนยูลิเวอร์พูลครับ สร้างกิจการฟุตบอลดีๆขึ้นมา มีกิจกรรม หนึ่ง สอง สาม เพื่อพัฒนาเด็กหนุ่ม สู่การเป็นทีมฟุตบอลซึ่งประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัล มีคนชม มีคนเชียร์ ทุกท่านครับ วันนี้ผมขอโอกาสบอกข่าวไปทั่ว ไปทั่วญาติชาวไทยทุกคน ให้มาลองนึกดูง่ายๆครับ ไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่เป็นเราครับ ที่สามารถพัฒนากิจกรรม กิจกรรมที่เราไปผ่านแล้ว เราเข้าถึงคุณค่าสิ่งดีๆ ในตัวเราเอง เรานำสิ่งดีๆเหล่านั้นมาสานต่อ พัฒนาความเป็นเรา พัฒนาสิ่งดีๆของพวกเรา แล้วสร้างสรรค์เกมและกิจการชีวิตที่ดีนะครับ ชื่อวิดีโอครับ ตามบรรทัดบนเลยครับ รวมทีมพัฒนากิจกรรมนะครับ ตามหมายเลข หนึ่ง สอง สาม ขอโอกาสแค่นี้ครับ โอกาสในการดูวิดีโอหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ ต่อไป โอกาสในการที่ท่านจะกรุณาบอกต่อแนะนำวิดีโอประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เป็นความชื่นใจที่เพิ่มขึ้นของพวกเรา เราอยู่เฉยๆครับ มันอาจจะไปเรื่อยๆตามปกติ แต่ถ้าเราจงใจพัฒนากิจกรรมที่มีคุณภาพ มารองรับชีวิตของเราเองที่จะผ่านเข้าไป ทั้งพลังทั้งคุณค่าทั้งของดีต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกท่านครับ คนเดียวอาจจะสร้างประโยชน์ได้ประมาณนึง แต่การที่พวกเราบางคนมารวมตัวกันนะครับ รวมตัวกัน พัฒนากิจกรรมคุณภาพ ดึงคุณค่าในแต่ละคนออกมา สานต่อคุณค่าของพวกเราเข้าด้วยกัน แล้วสร้างสรรค์กิจการ สร้างสรรค์เกมชีวิตที่ดี ขอโอกาสให้ท่านเป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่บอกข่าวประมาณนี้ ไปสู่ญาติทั่วไทย ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ให้ญาติได้ลอง และตัดสินใจเลือกเองต่อไป ขอบพระคุณครับ